ตอนนี้อาจจะกลัวหุ้นจีนหุ้นฮ่องกงไปนะครับผมอยากจะบอกว่าถ้าเรา
อืม
selective เลือกหุ้นที่ถูกเนี่ยในตลาดหุ้นจริงๆมีหุ้นที่ให้ผลตอบแทนที่ที่ดีนะครับ
อืม
risk อาจจะยังมีอยู่จากทางการจีนที่อาจจะเข้ามาจัดระเบียบแต่ reward เนี่ยมันเริ่มน่าสนใจแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบเจอกันอีกครั้งนะครับ ผ่านช่องทางของสำนักข่าว InfoQuest นะครับ วันนี้อยู่กันกับผมชัยรัตน์ พุ่มมาลาอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการของ Wealth Me Please นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในรายการที่เรามีความตั้งใจนำเสนอเกร็ดความรู้เรื่องของการเงิน และก็การลงทุนผ่านมุมมองของผู้เชี่ยวชาญนะครับ การลงทุนอันดับต้นๆของประเทศเลยนะครับ นำมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมถึงหน้าจอเป็นประจำในทุกๆสัปดาห์นะครับ และสัปดาห์นี้นะครับ เรายังคงพาคุณผู้ชมนะครับ ไปเจาะลึกการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ และตลาดหุ้นที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ นั่นก็คือตลาดหุ้นประเทศจีนนะครับ หลังจากที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากนะครับ เรื่องของการเข้ามาจัดระเบียบนะครับของทางการในภาคธุรกิจครอบคลุมในหลายอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญอย่างมากเลยนะครับ ในการกดดันบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นประเทศจีนในเวลานี้นะครับ และความกังวลดังกล่าวนะครับ ก็ดูเหมือนว่าจะถูกสะท้อนออกมาจากเสียงของผู้ลงทุนระดับโลกหลายรายเหมือนกันนะครับ อย่างในรายของคุณแคทเธอรีนวูดจากค่ายของ ARK Invest เนี่ยก็ออกมาประกาศว่ามีการปรับพอร์ตขายหุ้นจีนแทบทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าก็มีนักลงทุนระดับโลกอีกหลายรายนะครับ ที่คิดสวนทางกันนะครับ อย่างในรายของ BlackRock เองนะครับ กองทุนขนาดใหญ่ที่สุดของโลกเนี่ยก็ยังคงให้ความเชื่อมั่น แล้วก็มองการปรับฐานของตลาดหุ้นจีนในรอบนี้เนี่ยเป็นโอกาสเข้าลงทุนในรอบใหม่ด้วยนะครับ และวันนี้นะครับตลาดหุ้นจีนยังจะเป็นขุมทรัพย์แดนมังกรที่สามารถเข้าไปแสวงหาผลตอบแทนได้ดีเหมือนกับในช่วงที่ผ่านมาหรือไม่นะครับ และใครที่ติดดอยอยู่นะครับ ก็จะต้องซื้อเพิ่มหรือว่าควรจะขายออกไปก่อนดีนะครับ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกับกูรูของเราในวันนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ขอต้อนรับนะครับ คุณรัศรัณย์ ธนไพศาลกิจหัวหน้าฝ่ายหลักทรัพย์ต่างประเทศและฟิวเจอร์บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโซ่ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ครับก่อน ครับผมขออนุญาตเรียกพี่เอิร์ธนะครับ
ได้ครับยินดีครับคุณโซ่ครับ
ครับผมก่อนอื่นที่จะไปพูดถึงเรื่องของ valuation ตลาดหุ้นจีนนะครับ อยากให้พี่เอิร์ธมาปูพื้นฐานหน่อยครับว่าตัวแปรปัจจัยอะไรบ้างครับพี่วันนี้ที่ทำให้ดูเหมือนว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ย
อืม
ปรับตัวปรับฐานลงมาค่อนข้างแรงเหมือนกันครับพี่ช่วยเล่านิดนึงฮะ
ได้ครับก็ถ้าผมอาจจะฉายภาพสั้นๆแล้วกันนะครับว่าจริงๆ
ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาครับเราจะเห็นว่าช่วงตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ย
อืม
ตลาดหุ้นจีนเนี่ยสร้างผลตอบแทนได้ดีจนมาถึงช่วงต้นปีนี้นะครับสร้างผลตอบแทนได้ดีเลยแล้วก็ชนะหุ้นโลกอย่างโดดเด่นนะครับแต่จุดเริ่มเนี่ยจริงๆแล้ว
ครับ อืม
ถ้าที่แบบเป็นที่สนใจของทั้งโลกก็คือมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับที่ Ant Financial Group จำได้ไหมครับที่กำลังจะเข้าตลาดหุ้นแล้วก็จะเป็น FinTech ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยนะครับ
อ่า ครับ
ก็อยู่ดีก็โดนสั่งสั่งหยุดไม่ให้ไม่ให้เข้าตลาดนะครับสาเหตุก็มาจากที่ทางคุณแจ็คหม่าใช่ไหมครับที่ไปพูดอะไรที่เหมือนกับเป็นลักษณะว่าเป็นโจมเป็นการโจมตีรัฐบาลจีนเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ก็เลยหลังจากนั้นเองตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงนั้นมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็ไม่เห็นคุณแจ็คหม่าเนี่ยออกมาพูดถึงอีกเลยและนั่นก็เป็นจุดเริ่มที่ทำให้เราเห็นทางการจีนเองเนี่ยออกมาจัดระเบียบนะครับผมใช้คำว่าจัดระเบียบเนี่ยบริษัทต่างๆในแต่ละกลุ่มของทางจีนเนี่ย
อืม ครับ
เยอะแยะมากมายเลยนะครับไล่มาตั้งแต่กลุ่มเกี่ยวข้องกับทางด้านของการผูกขาดทางด้านเทคโนโลยีนะครับกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ
อืม
social benefit หรือว่าเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของประชาชนส่วนใหญ่ครับเช่นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาใช่ไหมครับบอกว่าโอ้เด็กต้องไปเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งซึ่งมันเสียเรียนแค่ในห้องเรียนก็เพียงพอแล้ว
ครับ อืม
นะครับหรืออาจจะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อมูลนะครับกันเรื่องของข้อมูลที่จะรั่วไหลไปยังยังต่างประเทศ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูที่มาที่ไปของประเทศจีนเขานะครับ
อืม
ก็จะเห็นภาพตรงนี้ชัดขึ้นว่าสิ่งที่ทางการจีนเขาทำตรงนี้ทำไปเพื่ออะไรคือถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่สักสี่สิบปีกว่าๆที่แล้วในสมัยยุคคุณเติ้งเสี่ยวผิงนะครับที่มีการเปิดประเทศจีนเนี่ย
อืม ครับ
ตั้งแต่นั้นมาจนถึงเนี้ยสี่สิบกว่าปีเนี่ยเศรษฐกิจจีนเนี่ยโตมาได้อย่างรวดเร็วมากนะครับคุณโซ่ก็คือบางช่วงบางบางเวลาเนี่ยโตเฉลี่ยถึงสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเศรษฐกิจเขาใหญ่ขนาดนั้นแต่ว่า
อืม โอ้ ครับ
โตในระดับนี้ได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
จี ดี พี ต่อหัวหรือว่า จี ดี พี per capita ของจีนเองเนี่ยนะครับ
อืม
ต่ำเคยต่ำกว่าของไทยตอนนี้แซงไทยไปละ
ครับ
สูงกว่าไทยไปละเพราะฉะนั้นพอมองย้อนกลับไปว่าเราเห็นภาพว่าเศรษฐกิจเขาโตมาขนาดนี้สี่สิบปีเนี่ย
อา
แต่เขายังไม่ได้มีการเข้ามาเบียบอะไรที่เป็นลักษณะที่เหมือนกับว่าเน้นในเรื่องของการจัดการแบบจริงจังมากนักเท่ากับในยุคที่ผ่านมานี้เลยในยุคของท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยผมต้องบอกว่า ถ้าเราไปดูจริงๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันเติบโตมาพร้อมๆกับเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยก็คือเรื่องของความเหลื่อมล้ำนะครับที่มันสูงขึ้นก็คือประชาชนที่ฐานรากเนี่ยก็อาจจะมีรายได้ที่ไม่ได้เติบโตมากนักในขณะที่คนที่
ครับ
เป็นบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยครับมีการเติบโตของรายได้เนี่ยสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นแกลบตรงนี้มันกว้างขึ้นซึ่งผมมองว่ารัฐบาลจีนเขามองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอมันเป็นการเศรษฐกิจเขาเติบโตมาได้ถึงขนาดนี้เนี่ยเขาต้องกลับมามองย้อนว่าสิ่งที่มันโตมาเนี่ยมันโตแบบมีคุณภาพหรือเปล่า นะครับการที่มีคุณภาพก็คือว่ามันต้องโตอย่างอย่างกระจายไม่ได้ไปกระจุกที่ที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราถึงเห็นว่าทำไมรัฐบาลจีนถึงมาจัดการกับบริษัทซึ่งถ้าคุณโซ่ไปดูเนี่ยในแต่ละกลุ่มที่ผมเล่ามาเมื่อสักครู่เนี่ยครับที่ทางจีนมีการมีการเขาเรียกผมพยายามย้ำว่ามันเป็นการจัดจัดระเบียบนะครับ
จัดระเบียบครับ
จะเห็นว่าเป็นบริษัท ขนาดใหญ่ทั้งนั้นเลย
อืม
ที่โดนนะครับก็พูดได้ว่าสิ่งที่จีนทำตรงนี้เหมือนกับเป็นนโยบายที่เป็นนโยบายประชานิยม คือเน้นผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่จริงๆอย่างที่คุณโซ่เกริ่นในตอนต้นก็ยังมีนักลงทุนท่านหนึ่งที่
ครับ
ที่ที่ก็มองในเรื่องนี้เหมือนกันก็คือ คุณ เรดาริโอถ้าจำได้ก็เป็นนักลงทุนขนาดใหญ่ของโลกก็ออกมาพูดถึงเรื่องจีนเหมือนกันว่าสิ่งที่จีนทำตรงนี้ก็คือเป็นนโยบายที่เน้นเรื่องของประชาชนฐานรากนะครับแล้วก็มองว่ามันจะเป็นผลบวกต่อเศรษฐกิจจีนในในระยะยาวนะครับทีนี้ภาพตรงนี้เองเนี่ยผมผมอยากจะชวนคิดอีกนิดนึงว่า
อืม
ถ้าเราไปดูเนี่ยตั้งแต่สมัยของประธานาธิบดีจีนเนี่ยห้าคนล่าสุดเนี่ยนะครับเมื่อตั้งแต่คุณเหมาเจ๋อตุงเติ้งเสี่ยวผิงใช่ไหมครับคุณเจียงเจ๋อหมิงหูจินเทานะครับแล้วก็มาล่าสุดที่คุณสีจิ้นผิงเนี่ยเราจะสังเกตว่าในยุคคุณสีจิ้นผิงเนี่ยเป็นยุคที่รัฐบาลจีนเนี่ยกระชับอำนาจของพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยความรู้สึกของผมนะผมคิดว่ามากที่สุด
ครับ อืม
นะครับผมคิดว่าเขากระชับอำนาจตรงนั้นเพราะว่าถ้าเราไปดูเนี่ยจีนเองเนี่ยถ้ามองย้อนกลับไปเมื่อสักปีสองปีก่อนจะเห็นว่า
อ๋อครับ
เขามีการไปแก้รัฐธรรมนูญนะครับให้ประธานาธิบดีจีนเนี่ย สามารถอยู่ได้โดยไม่มีไม่มีหมดไม่มีหมดวาระ
อา
อ่าถ้าสมัยก่อนเนี่ยคือคือจะต้องแบบเดี๋ยวก็มีวาระใช่ไหมครับกี่ปีกี่ปีก็หมดไปใช่ไหมครับตอนนี้เขาแก้ให้สามารถอยู่ได้ตลอดเพราะฉะนั้นถ้าจะอยู่ต่อได้เนี่ยก็คุณสีจิ้นผิงก็สามารถที่จะอยู่ได้ถ้าได้รับการยอมรับจากผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์ในอีกหลายๆท่านเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้มันมีข้อสังเกตที่น่าสนใจก็คือว่า
ครับ
ปกติแล้วเวลาช่วงที่จะมีการเปลี่ยนผ่านประธานาธิบดีเนี่ย ในประเทศจีนเองเนี่ยเขาจะรู้ว่าใครที่จะมาเป็นผู้นำ คนต่อไปแต่รอบนี้เนี่ยไม่มีการพูดถึงผู้นำคนต่อไปเลยนะ
อืม อาครับ
ก็คือคือรู้กันแต่ว่าน่าจะเป็น เป็นไม่ได้ว่าก็น่าจะเป็น
คนเดิม
ที่น่าจะเป็นเป็นคนเดิมเป็นเป็นต่อไปซึ่งตรงนี้ผมว่ามันมีนัยยะสำคัญนะครับคุณโซ่ต่อการลงทุนเพราะว่า
ครับ ครับ อืม
ตรงนี้ผมว่า ถ้าเวลาที่เขาจะต้องอยู่ในอำนาจที่ต่อไปเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาต้องทำนอกจากเรื่องของการที่จะ ให้ประโยชน์กับคนส่วนใหญ่ของประเทศแล้วเนี่ย
ครับ
สิ่งหนึ่งคือเขาต้องกระชับอำนาจตรงนี้ให้กับพรรคคอมมิวนิสต์ของเขาด้วย
อืมครับ
คือต้องต้องเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าบริษัทเราสังเกตว่าถ้าบริษัทเทคขนาดใหญ่โดดเด่นเกินหน้าเกินตาหรืออย่างคุณแจ็คหม่าที่ออกมาพูดแบบ
อืมอืมอืม
โอ้โดดเด่นเกินหน้าเกินตาเนี่ยเขาไม่ไว้หน้าเลย
อืม
นะครับเขาก็ แบบโอ้โหแอนทุนจะใหญ่แค่ไหนเนี่ยเขาก็จัดการว่าจริงๆ ทั้งนี้ผมคิดว่าเป็น ฐานกันระหว่างเรื่องของการที่เห็นประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ภายในประเทศซึ่งให้เศรษฐกิจจีนเนี่ยเติบโตไปได้อย่างมีคุณภาพในระยะยาวนะครับกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของทางกระชับอำนาจของทางพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนเองด้วยซึ่งอันนี้มันก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งที่ถ้าเราไปลงทุนในตลาดหุ้นจีนหรือว่าแม้แต่ในฮ่องกงเองที่เป็น gateway ของการลงทุนในหุ้นจีนฮ่องกงเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงหนึ่งที่ผมคิดว่าอาจจะสูงกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอื่นอย่างเช่นอย่างตลาดหุ้นสหรัฐที่ระบบการปกครองเขาเป็นแบบประชาธิปไตยว่านั้นจริงๆนโยบาย ก็จะถูกจำกัดสี่ปีแปดปีมันจะคนก็จะรู้ว่าโอเคพอมันหมดวาระสองวาระนั้นเนี่ยก็ต้องมีการเปลี่ยนละนะครับก็ไม่สามารถรักษาอำนาจได้ต่อเพราะฉะนั้นจริงๆการกระทำอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเป้าประสงค์เนี่ยอาจจะมีความแตกต่างจาก ยุคของของระบบการปกครองที่เป็นแบบคอมมิวนิสต์แบบจีนแต่ถามว่าแล้วมันกระทบต่อกำไรบริษัทจดทะเบียนขนาดใหญ่นั้นน่ะมากน้อยแค่ไหนผมคิดว่านี้เราก็ต้องไปพิจารณาซึ่งจริงๆแล้วถ้าคุณโซ่ลองไปดูเนี่ยบริษัทจดทะเบียนอย่าง Alibaba นะครับอย่าง
อืม
Tencent ที่ราคาหุ้นในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวลงมาค่อนข้างค่อนข้างเยอะพอสมควรเนี่ยแต่ถ้าไปดูกำไรบริษัทของเขาเนี่ยครับปรากฏว่ากำไรเขาไม่ได้ลดลงนะครับ
ครับ อ๋อครับ
กำไรเขาเติบโตด้วยซ้ำในช่วงช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่แน่นอนแหละคือประเด็นเรื่องของ regulatory risk เนี่ย
อืม
มันก็เป็นความเสี่ยงที่อาจจะทำให้กำไรเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะลดลงได้นะครับแต่ผมคิดว่ามันไม่ได้มากเท่ากับที่ราคาหุ้นปรับตัวลงมาผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้น
อืม
อย่าง Alibaba เนี่ยครับเขามีประเด็นที่ว่าจะโดนปราบปรามเรื่องของการผูกขาดคือเขามีนโยบายที่ชื่อว่าสองเลือกหนึ่งก็คือว่าพูดง่ายๆว่าคือเขาจะบังคับให้ร้านค้าเนี่ยครับที่ขายสินค้าบนแพลตฟอร์ม ของ Alibaba เนี่ยต้องต้องต้องขายของเขาเป็นคนเดียวหรือไม่สามารถไปไปขายบนแพลตฟอร์มอื่นได้เพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่ทางการจีนก็บอกเฮ้ยเนี่ยคุณไปผูกขาดนี่ยกเลิกตรงนี้ซะเพราะฉะนั้นในภาพตรงนี้มันก็จะกลายเป็นว่าอเมริกาเขาอาจจะตัวตัว
อืม
Alibaba เองเนี่ยครับขออภัยเขาอาจจะสูญเสีย competitive advantage ตรงนี้ไปคือว่าค่าตงที่เขาได้จากจากร้านแพลตฟอร์มต่างๆที่มาใช้เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่จะลดลง
ครับ
เพราะฉะนั้นเทรนด์ในเรื่องของรายได้มันก็อาจจะมีผลกระทบแหละจากเรื่องของ regulatory risk แต่ว่าถ้าเราไปดูจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่ามันยังตัวกำไรเนี่ยมันไม่ได้กระทบอย่างมีนัยสำคัญอะไรเลยถ้าถ้าเทียบกับราคาหุ้นที่ปรับตัวลงมา
อืม
ทีนี้ผมผมผมกลับมาที่ประเด็นเรื่องของ เรื่องของความกังวลของตลาดที่มีต่อต่อเรื่องของ regulatory risk ผมอยากจะชวนชวนคิดอย่างนี้นะครับว่าคุณโซ่จำได้ไหมว่าช่วงปีที่แล้วเนี่ยที่เรามีประเด็นเรื่องของโควิด
อืม
นะครับช่วงนั้นโควิดเพิ่งเกิดมาเนี่ย
ครับ
โอ้ตลาดหุ้นทั่วโลกเป็นยังไงฮะแบบลงเละเลยใช่ไหมครับ
แย่เลยครับ ใช่
เละเละเลยใช่ไหมครับคุณโซ่ว่าสถานการณ์โควิดณตอนนี้กับเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย
อันไหนมันหนักหนากว่ากันใช่ไหม
บางปัจ อันไหนหนักกว่ากันคุณคุณลองนึกภาพเอาเอาง่ายลองเทียบกับของไทยก็ได้ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ย
<chuckles> ครับ อาใช่
เราเห็นภาพนะว่าของไทยจริงหนักกว่า
หนักกว่าใช่
ตอนนั้นเยอะมาก
ใช่ครับ
เยอะมากเรานั้นผู้ติดเชื้อเราแทบจะเป็นหลักร้อยหรืออาจจะไม่มีในบางพื้นที่ด้วยซ้ำตอนนี้เราเป็นหลักหมื่น
ครับ อืม
ซึ่งถามว่าแล้วตอนนั้นตลาดหุ้นนะตอนนั้นกับตลาดหุ้นนะตอนนี้มันอยู่ที่ตรงไหน
อ๋อ
นึกออกไหมฮะว่าตอนนี้ตลาดหุ้นมันอยู่ที่
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าคืออันนี้มันก็เป็นลักภาพลักษณะนี้ทั้งในตลาดหุ้นสหรัฐในตลาดหุ้นคือสหรัฐเองเนี่ยก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อที่เขาเคยพีคเนี่ยสามแสนต่อคนต่อวันตอนนี้เขาก็ลงไปต่ำกว่าแสนแล้วก็นี่ก็
อือๆ
แสนแต่ตลาดเองเนี่ยไม่ได้ concern โอเคปัจจัยหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าคนมองว่าโอเคมีเรื่องวัคซีนมาแล้วนะครับที่เข้ามาแล้วแต่ว่าผมก็กำลังจะบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์ของคนในในตลาดว่า
อืม
เหตุการณ์เดียวกันเนี่ยเกิดปีที่แล้วกับตอนนี้ผ่านมาปีหนึ่งแล้วเนี่ยตอนนี้คนก็รู้สึกว่าเฉยๆละเพราะคนรู้ว่าอะไรฮะรู้ว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวยังไงเนี่ยมันก็ต้องลดลงจำนวนผู้ติดเชื้อต้องลดลงวัคซีนก็ต้องมาพอคนสบายใจต่อให้คุณจะมีว่าโควิดอาจจะกลายพันธุ์อะไรหุ้นก็อาจจะลงไม่มากแล้วคุณโซ่นึกภาพผมออกใช่ไหม
ครับ อา อา ครับ <chuckles> อาๆ ครับ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับจีนตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมันมีความคล้ายแล้วก็มีความต่างอยู่ความคล้ายก็คือว่า
ๆ ๆ
ตอนนี้ผมคิดว่าคนยังไม่ชิน
อืม
ยังรู้สึกว่าผมคิดว่าคนยังไม่ชินว่าเอ้ยไอ้เรื่องที่ทางการจีนจัดการเนี่ยคือยังไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่คือมันไม่เหมือนโควิดเนี่ยที่ว่าโอเคเรารู้ว่าเดี๋ยวยังไงมันต้องลดลงแต่ผมก็ยังมาบอกว่าคือตลาดเนี่ยมองว่ายังไม่รู้ว่าจีนจบเมื่อไหร่เพราะว่าเนี่ยเขาทยอยเนี่ยถ้าคุณไปตามข่าวใช่ไหมครับเราจะเห็นว่าโอ้ทางการจีนเนี่ยทยอยจัดการแต่ละ
อ่า ครับ อืม อืม อืม
sector ไปหมดอย่างล่าสุดเนี่ยก็กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์ก็มีข่าวพูดออกมาอีกนะว่าเรื่องของการ
ใช่ ใช่
ยานะครับแล้วก็เรื่องของสุราอีกนะครับก็คือยังยังยังไม่รู้ว่าจะไปจบเมื่อไหร่
<chuckles> ครับ
นะครับแต่ผมก็ต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องจบถ้าเรามองในเชิงของ valuation ของหุ้นเนี่ยตอนนี้โอ้โหหุ้นจีนหลายๆตัวที่เป็นผมเรียกว่าเป็น tech ที่เป็นแบบ tech ที่โดนหนักกลุ่มแรกหรืออาจจะเป็น first tier Alibaba Tencent เหมยฉวนอะไรพวกนี้นะครับ
อ่า
โอ้โหลงมา valuation นี่ โอ้โหต่ำกว่าค่าเฉลี่ยห้าปีห้าปีไปแล้วนะครับเพราะว่าเพราะว่าก็โดนประเด็นกดดันนี้ทีนี้คำถามก็คือมันไม่ได้อยู่ที่ว่าทางการจีนจะจะผมว่าอาจจะตั้งคำถามถ้าเราตั้งคำถามได้ถูกเนี่ยเราอาจจะมีกลยุทธ์ในการลงทุนนี่คือคำถามอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าทางการจีนจะเลิกเมื่อไหร่แต่ผมคิดว่าคำถามอยู่ที่ว่า
<chuckles> เออ ครับครับ อืม
เรามองว่านักลงทุนเนี่ยจะกลับมาจะเลิกเลิกกังวลกับเรื่องนี้เมื่อไหร่จะกลับมาเชื่อมั่นเมื่อไหร่เพราะว่าเพราะว่าอย่างโควิดเนี่ยเราก็ทำนายไม่ถูกว่ามันจะเลิกเมื่อไหร่แต่ว่านักลงทุนตอนนี้กลับมาเชื่อมั่นละว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยโควิดเดี๋ยวมันก็ต้องหมดเพราะฉะนั้นจริงๆถ้านักลงทุนกลับมาเชื่อมั่นได้ว่าเฮ้ยสิ่งที่รัฐบาลจีนทำเนี่ยทำเพื่อทำเพื่อผลประโยชน์ของประเทศเขาในระยะยาวแล้วสุดท้ายหุ้นเนี่ยมันก็จะไปได้นะครับผมคิดว่าตรงนี้สุดท้ายเดี๋ยวหุ้นมันก็จะเวลามันดีดกลับเนี่ยผมว่ามันก็จะดีดกลับได้รุนแรงแต่เพียงในระยะสั้นตรงนี้ผมว่าเราก็อาจจะยัง
อะไรอเลิกกลัวเมื่อไหร่ ครับ อืม อืม ครับ อืม
timing ไม่ได้แล้วก็ยังยังตอบไม่ได้ว่าเอ๊ะตรงนี้มันเป็นจุดต่ำสุดหรือยัง นะครับผมคิดว่าคงไม่มีใครทำนายได้ว่าโอ้โหสุดท้ายแล้วมันจะเป็นจุดต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่เมื่อไหร่แต่สิ่งที่เราคาดการณ์ได้ว่าเราเราประเมินได้ชัดกว่าเรื่องของเกณฑ์เกณฑ์นั้นก็คือเรามาดูเรื่องของผลประกอบการนะครับเราดูเรื่องของ
อืม
valuation ตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้ามองภาพตรงนั้นแล้วเราเชื่อมั่นว่าสุดท้ายแล้วกลับไปที่พื้นฐานเลยนะครับว่า valuation ตรงนี้ถูกเราเทียบ risk to reward แล้วเนี่ย risk อาจจะยังมีอยู่จากทางการจีนที่อาจจะเข้ามาจัดระเบียบแต่ reward เนี่ยมันเริ่มน่าสนใจแล้วเนี่ยหรือว่าถ้าเรามองภาพลงทุนเกินหนึ่งปีเกิน จุดตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่ที่ที่เริ่มน่าสนใจสำหรับการเข้าไปลงทยอยลงทุนในหุ้นจีนแล้วก็หุ้นฮ่องกงเองครับคุณโซ
ครับ อืมครับผมอย่างนี้อย่างที่พี่เอิร์ธบอกว่าเป็นช่วงรอยต่อของการจัดระเบียบในอุตสาหกรรมเพื่อเป็นการกระจายการเติบโตให้แบบ
อืม
ครอบคลุมในทุกๆ sector ฮะตรงนี้เองเนี่ยถ้าในเชิงโครงสร้างของทางเศรษฐกิจของจีนเองครับมีคำที่บอกว่า
ครับ
จีนเนี่ยกำลังจะก้าวขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกพี่เอิร์ธอันนี้มันเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนไหมพี่ในในช่วงในช่วงการเติบโตแบบคุณภาพที่พี่เอิร์ธบอก
อืม อืม เอ่อผมมองว่าจีนยังยัง คือตอนนี้ถ้าเราดูดูขนาดเศรษฐกิจของจีนกับสหรัฐอย่างเดียวอะครับ
อืม ครับ
ขนาดเศรษฐกิจของจีนตอนนี้คิดเป็นประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสหรัฐ นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าในช่วง
อืม
ตั้งแต่แบบยุคพวกเรามาเนี่ยครับไม่มีประเทศไหนที่ขึ้นมาท้าทายสหรัฐได้ถึงถึงขนาดนี้
อืม
นะครับก็คือจีนเนี่ยใหญ่ขึ้นมามากแต่ถามว่าจะแซงเนี่ยผมว่าในมุมมองความเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่าค่อนข้างยากคิดว่าค่อนข้างยากสาเหตุหนึ่ง
อ่า
สาเหตุที่ที่ผมคิดว่า เป็นประเด็นเหล่านั้นก็อย่างเช่นเรื่องของระบบการปกครองนะครับอย่างในสหรัฐ
ครับ
ระบบของค่าเงินนะครับค่าเงินสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐก็เป็นสกุลที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกนะครับเรื่องของ
อืม
ตัวของตลาดหุ้นของเขานะครับที่ตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยคุณโซ่ทราบไหมครับว่าถ้าเรามองมูลค่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยคิดเป็นประมาณสักหนึ่งในสี่ของทั้งโลก
ครับ
แต่มูลค่าตลาดหุ้นของสหรัฐเนี่ยคิดเป็น
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลก
โอ้ครับ
ตลาดหุ้นเขาใหญ่กว่าเศรษฐกิจมากแต่ว่า
ใหญ่มากครับ
ในในเชิงกลับกันจีนเนี่ยมูลค่าเศรษฐกิจเขาคิดเป็นประมาณสัก สิบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลก นะครับแต่ตลาดหุ้นเนี่ยมูลค่าตลาดหุ้นคิดเป็นเพียง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลกเท่านั้นเอง
อ๋อครับครับครับ
คือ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 อันนี้มันอยู่ที่คนจะคนจะตีความนะว่าเอ๊ะว่าถ้ามองแบบนี้เนี่ยตลาดหุ้นจีนยังยังใหญ่ขึ้นได้เยอะ
ยัง อืมครับครับ
อ่ายังใหญ่ขึ้นได้เยอะนะครับแต่ว่าในแง่ของในแง่ของการที่จะมาเติบโตทัดเทียมกับระดับโลกในกับสหรัฐแล้วเนี่ยผมว่ายังยากอีกประเด็นหนึ่งที่เราถ้าเราไปดูเนี่ยครับ
อืม
เราจะเห็นว่าบริษัทในสหรัฐเนี่ย
ครับ
สเกลของบริษัทเขาเนี่ยเป็นบริษัทที่ เรียกว่าเป็นบริษัทระดับโลกเลย
อืม
ถ้าเราไปดูเราถ้าเราลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐเราจะเห็นว่าเราไปลงทุนในตลาดหุ้นเขาบริษัทขนาดใหญ่ของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ทำธุรกิจแต่ในสหรัฐนะครับแต่เขาทำธุรกิจในระดับโลกแต่จีนเองเนี่ยถ้ามองในเชิงภาพรวมแล้วเนี่ยส่วนใหญ่บริษัทจีนเนี่ยตลาดของบริษัทจีนก็ยังเพียงอยู่ในในในจีนเท่านั้น
อ่าครับ
นะครับเพราะนั้นเพราะนั้นในสเกลความสามารถในการแข่งขันแล้วเนี่ยผมคิดว่ายังไงตอนนี้จีนก็ยัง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 แซงสหรัฐไม่ได้ในระยะเวลาอันสั้นห้าปีสิบปีเนี่ยครับผมคิดว่า
อืม อืม
ในสหรัฐเองเนี่ยยังเป็นยังเป็นมหาอำนาจอยู่นะครับทีนี้ในแง่ของการลงทุนแล้วผมว่าเราก็อาจจะต้อง เลือกเลือกลงทุนแล้วก็ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่แต่ละคนที่จะยอมรับได้ว่าเราจะลงทุนยังไง
อืม
นะครับ
อ่า
ผมอยากจะชวนคุณโซ่อยากจะฉายภาพให้คุณโซ่เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงว่า
ครับ
จริงๆแล้ววิธีการลงทุนใน ในตลาดหุ้นจีนนะครับผมว่ามันมีมีหลากหลายนะครับ อย่างที่หลักทรัพย์บัวหลวงเราวิธีการที่เราแนะนำลูกค้าเนี่ยเราก็จะแนะนำว่าเราลงทุนในจีนเนี่ยผ่านตลาดหุ้นฮ่องกงเพราะว่าตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยเรามองว่ามันเป็นเกตเวย์หรือว่าเป็นประตูเนี่ย
อืม ครับ
สู่ตลาดหุ้นจีนผมคิดว่าจีนเขาก็มองว่าฮ่องกงเนี่ยก็คือคือประเทศจีนนั่นแหละนะครับแต่ว่าด้วยหลักการหนึ่งประเทศสองระบบนะครับก็คือ
อืม
ประเทศเดียวกันแต่ระบบการปกครองจีนคือเป็นคอมมิวนิสต์ชัดเจนนะครับส่วนฮ่องกงเนี่ยก็ยังมีความเป็นประชาธิปไตยอยู่ไม่ว่าหลายฝ่ายจะบอกว่าโอเคตั้งแต่อังกฤษคืนเกาะฮ่องกงมาแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ฮ่องกงเองก็ เปลี่ยนไปเยอะนะฮะจากการที่มาอยู่ภายใต้จีนเนี่ยผมก็ยังเรียนว่าผมได้คุยอย่างช่วงสักอาทิตย์ก่อนเนี่ยครับทางทางทีมทรัพย์บัวหลวงเราก็เชิญทางผู้จัดการทั่วไปนะครับก็ทางของธนาคารกรุงเทพฮ่องกงเนี่ยครับก็มาเล่าเลยเพราะท่านก็เป็นคุณสิทธิชัยเนี่ยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็คืออยู่ในตลาดจีนฮ่องกงแล้วก็ไต้หวัน Greater China เนี่ยมาเกือบยี่สิบปีครับก็เชิญให้มาพูดเลยว่าจริงๆ status ของฮ่องกงเนี่ยเรายังลงทุนในตลาดหุ้นฮ่องกงได้อยู่ไหมแล้วก็ค่าเงินสกุลเงินดอลลาร์ฮ่องกงที่ก่อนหน้านี้เคยมีคนพูดกันว่าเอ๊ะมันจะถูกยกเลิก
อืม
ที่จะไม่ให้ผูกกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยยังมีความเสี่ยงไหมก็อันนี้ก็พูดจากปากคนที่ทำงานในแวดวงการเงินนั้นเลยผมก็ต้องบอกว่าก็
ครับ
ความเสี่ยงตรงนั้นก็มีค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็จุดเด่นข้อหนึ่งของการที่เราลงทุนหุ้นจีนผ่านตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยก็คือว่า ในตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยครับเราซื้อขายด้วยสกุลเงินดอลลาร์ฮ่องกง
อืม
เพราะฉะนั้นความผันผวนของค่าเงินเนี่ยมันจะอิงผูกไปกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐซึ่งถ้าเราอย่างที่เราทราบกันว่าดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็เป็นสกุลเงินที่มีเสถียรภาพที่สุดสกุลหนึ่งของโลกแหละเพราะว่าเป็นสกุลหลักๆของโลกนะครับถ้าเทียบกับหยวนแล้วเนี่ยยังไงความผันผวนก็น้อยกว่าในขณะที่อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าในตลาดฮ่องกงเองเนี่ยระบบการปกครองของเขาเนี่ยหรือว่า
ครับ
basic law basic law ของเขาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็มีรากฐานมาจากอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้น โปรโตคอลอะไรขั้นตอนอะไรต่างๆเนี่ยมันมีความเป็นประชาธิปไตยมากกว่าการลงทุนในในจีนตรงมาจริงๆเราก็จะเห็นว่าการเปิดเผยข้อมูลนะครับของบริษัทจดทะเบียนในฮ่องกงก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษบังคับเลยในขณะที่จีนเองอาจจะไม่ได้บังคับในบางบริษัทก็เป็นไปได้นะครับทีนี้ทีนี้ผมอยากอยากอยากขยายความเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่า
อืม
ถ้าเราอยากจะเข้าไปลงทุนที่คุณโซ่เกริ่นเมื่อสักครู่นะครับในในตลาดหุ้นฮ่องกงจริงๆแล้วเราเห็นภาพตัวของบริษัทจีนหลายบริษัทเนี่ยโอ้โหปรับตัว
อืม
ลดลงมาในช่วงนี้เนี่ยเราอาจจะตกใจนะครับแต่ผมอยากจะชวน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 ให้อีกอีกแง่มุมหนึ่งแล้วกันว่าจากที่เราเห็นแบบฝั่งที่แบบโอ้โหลบแล้วบางคนตอนนี้อาจจะกลัวหุ้นจีนหุ้นฮ่องกงไปนะครับผมอยากจะบอกว่าถ้าเรา
ครับ อืม
selective เลือกหุ้นที่ถูกเนี่ยในตลาดหุ้นจริงๆมีหุ้นที่ให้ผลตอบแทนที่ที่ดีนะครับอย่างจริงๆอย่างหุ้นตัวหนึ่งที่เป็นหุ้นที่เป็น
อืม
top pick ของทางทีมหลักทรัพย์บัวหลวงเราทาง บี เอส Global Investing เราเนี่ยก็คือบริษัทที่ชื่อว่า HKEX หรือจริงๆแล้ว HKEX เนี่ยก็คือบริษัทก็คือตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงนั่นเอง
อา ครับ
คือในฮ่องกงเนี่ยบริษัทตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาจดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นด้วยคือเราสามารถลงทุนในตลาดหุ้นฮ่องกงได้นะครับคือ เอชเค
ครับ
หรือว่าตัวย่อเนี่ยเป็นตัวเลขก็คือสามแปดแปดก็คือสามารถลงทุนเป็นรายตัวได้เลยอย่างที่ ผมเข้าใจว่าในบริษัทหลักทรัพย์ในประเทศไทยเนี่ยที่มีบริการลงทุนต่างประเทศรวมถึงที่หลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยก็สามารถลงทุนในในหุ้นตัวนี้ได้เลย
ครับ
นะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเราไปดูผลตอบแทนจาก ต้นปีนะครับ
อืม
ในช่วงหุ้นจีนที่ปรับตัวลงตัวนี้จากต้นปีบวกไปได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราดูหนึ่งปีย้อนหลังเนี่ย HKEX เนี่ยบวกไป สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
คุณโซ่
ครับ
คือก็คือก็คือสวนทางอ่ะคือที่ที่เรากังวลว่าเอ๊ะหุ้นจีนหลายตัวลงคือมันไม่ได้ลงทุกตัวนะครับมันมันไม่ได้แบบน่าขยงผมยกตัวอย่างเพิ่มอย่างบริษัทอย่าง
ครับ อา ครับ
AIA ผมว่าเชื่อว่าชื่อนี้ทุกคนเมืองไทยน่าจะรู้จักดีนะครับ
อืม
AIA เนี่ยผลตอบแทนหนึ่งปีที่ผ่านมาก็อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
ก็บวกอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ธรรมดาครับ
นะครับหรือว่าถูกต้องถูกต้องก็อาจจะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้
<chuckles> ครับ
นะครับหรือว่าผมอาจจะพูดอีกสักบริษัทหนึ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนก็รู้จักเหมือนกันก็คือบริษัทที่ชื่อว่า Kerry Logistics ซึ่งก็เป็นตัวที่อยู่ใน
อ่า
Universe ของทีมมาด้วย
ครับ
Kerry ก็ทำ Logistics เรื่องของการขนส่งใช่ไหมครับคุณโซ่ทราบไหมครับว่าหนึ่งปีที่ผ่านมา Kerry เนี่ย ขึ้นมา เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ โอ้โห
อันนี้บริษัทนี้จดอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงนะถ้าดูผลตอบแทนจากต้นปีเนี่ยก็บวกไปสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
เพราะจริงๆแล้วผมคิดว่าในแต่ละตัวเนี่ยถ้าเราเลือกอุตสาหกรรมถูกอย่างที่ผมเกริ่นในตอนต้นว่าโอเคเราอาจจะเลี่ยงในกลุ่มที่มีความเสี่ยงที่โดน regulatory risk นะครับแล้วก็ เลือกในกลุ่มที่อาจจะได้รับประโยชน์จากเรื่องของแผน
อืม
ยุทธศาสตร์ชาติของทางจีนเขาปีนี้เนี่ยถ้าเราไปดู ในแง่ของ performance ของของ อี ที เอฟ นะครับ ตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยปรับตัวลงมา ซี เอส ไอ สามร้อย ที่เป็นดัชนีหลักของจีนปรับตัวลงมานะครับดัชนีที่เป็นอิงกับจีน
อืม
เอ ดี อาร์ หรือว่าที่จดในตลาดหุ้นสหรัฐอย่าง NASDAQ Golden Dragon นี่ก็ปรับตัวลงมาหนักนะครับ ดัชนีหนึ่งที่ขึ้นสวน คือดัชนี Star ห้าสิบ ครับคุณโซ่
อ่าครับ
Star ห้าสิบ ซึ่งเป็นเป็นหุ้นที่เป็น tech เป็นนวัตหุ้นนวัตกรรมใหม่เป็นบริษัทคล้ายๆกึ่งๆแบบสตาร์ทอัพของจีนเนี่ยแล้วก็เข้ามา list ในกระดานซึ่งกลายเป็นหุ้นที่ให้ผลตอบแทนที่ดีในปีนี้ขึ้นสวนนะขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือหุ้นจีนนะครับซึ่งซึ่งซึ่งผมจะหยิบ
โอ้ครับ อืม
อี ที เอฟ ตัวที่ outperform แบบนี้แล้วตัวนี้มีความเสี่ยงจากการโดนทางการจีนเนี่ย จัดระเบียบเนี่ยค่อนข้างน้อยเพราะว่าบริษัทที่อยู่ในดัชนี
อืม
Star ห้าสิบเนี่ยครับเป็นดัชนีที่ต้องบอกว่าอิงไปกับแผนยุทธศาสตร์ชาติของจีนห้าปีเรื่องของ New Economy เรื่องของนวัตกรรมยุคใหม่เรื่องของ
ครับ
Smart Home Smart Economy นะครับเรื่องของธีมเรื่องของพลังงานสะอาดต่างๆนะครับอย่าง
อืม
อี ที เอฟ ที่จะหยิบมาแนะนำเนี่ยชื่อว่า Premier Partner Star ห้าสิบ อี ที เอฟ นะครับหรือว่าตัวย่อที่เป็นตัวเลขก็คือ สามหนึ่งห้าหนึ่ง เราสามารถพิมพ์คำว่า สามหนึ่งห้าหนึ่ง แล้วก็ลงทุนในใน อี ที เอฟ ตัวนี้ก็ได้เช่นกันซึ่งจุดเด่นของ อี ที เอฟ ตัวนี้ก็คือว่าเขามีค่าธรรมเนียมการจัดการที่ค่อนข้างต่ำต่อปีอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแล้วบริษัทที่เขาเข้าไปลงทุนผมยกตัวอย่างสัก สองสาม บริษัทกันนะครับอย่างบริษัทที่ชื่อว่า เอส เอ็ม ไอ ซี ที่เป็น ผู้ผลิตชิปขนาดใหญ่บริษัทอย่าง Kingsoft นะครับ Office นะครับที่ก็เป็นผู้ทำซอฟต์แวร์นะครับบริษัทอย่างตัวของ Raytheon Technology นะครับอันนี้ก็เน้นในเรื่องของตัว Internet of Things Security Monitoring นะครับซึ่ง
อืม
หลายๆบริษัทเนี่ยชื่อเราอาจจะไม่คุ้นมากเพราะว่าเนื่องจากเป็นบริษัทที่เป็น อยู่ในกลุ่มที่เศรษฐกิจใหม่เพิ่งพัฒนาขึ้นมาแต่ก็ต้องบอกว่าในในกลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะล้อไปกับแผนยุทธศาสตร์ชาติของจีนในห้าปีเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องคือถ้าจะลงทุนในบริษัทที่ไม่รู้จักผมก็จะไม่แนะนำให้ลงเป็นรายตัวนะครับผมว่าลงเป็น
ครับ
อี ที เอฟ เนี่ยแหละสามหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยน่าจะ
ปลอดภัยกว่า
กระจายความเสี่ยงได้ดีด้วยครับ
อ่าโอเคได้ครับผมและนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับการวิเคราะห์นะครับการลงทุนในตลาดหุ้นจีนผ่านมุมมองของคุณรัศรัณนะครับจากค่ายบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับซึ่งคุณผู้ชมเองก็สามารถนำข้อมูลตรงนี้นะครับที่พี่เอิร์ธให้ไว้นะครับก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือในการใช้วิเคราะห์การตัดสินใจก่อนที่จะซื้อขายหุ้นจีนในช่วงนี้นะครับแต่ว่าอย่างที่พี่เอิร์ธบอกไว้นะครับว่าศักยภาพของตลาดจีนตอนนี้เองเรียกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับและคุณผู้ชมที่เชื่อว่าตลาดหุ้นจีนจะไปต่อนะครับและมองสวนทางกับคนส่วนใหญ่ที่กำลังหวาดกลัวก็อาจใช้เป็นทางเลือกนะครับในการสร้างผลกำไรจากการลงทุนแบบเป็นกอบเป็นกำได้เช่นกันนะครับแล้วก็ยังไงนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจเรื่องของความรู้การเงินและก็การลงทุนนะครับรวมไปถึงข่าวสารบริษัทจดทะเบียนร้อนๆนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทุกๆช่องทางของสำนักข่าว InfoQuest ได้นะครับยังไงวันนี้ผมสองคนนะครับชัยรัตน์ พุ่มมาลากับพี่เอิร์ธนะครับขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะครับพี่เอิร์ธสวัสดีครับ
ครับได้ครับสวัสดีครับ